สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ใน YouTube นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับในเร็วนี้คืออะไรนะคะ เลือกเพียง1กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ จาก 3 กอง กองที่ 1 2 และ 3 ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือก 1 กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าได้ไพ่ที่เรารู้สึกว่าถูกตาต้องใจแล้วนะคะ เราไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ กองที่1นะคะกองนี้เนี่ยจะเป็นกองที่ว่าบางท่านอาจจะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักนะคะ บางท่านอาจจะเจอเนื้อคู่เจอคู่บุญคู่บารมี เจอคนที่ใช่ หรืออาจจะเจอคนที่มาเป็นคู่ชีวิตให้กับเราก็ได้เป็นเพื่อน เป็นพี่น้อง เป็นแฟนในเวลาเดียวกัน หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเจอกัลยาณมิตร เจอเจ้านาย เจอลูกน้องที่ดี เจอคนที่สามารถร่วมงานแล้วแบบราบรื่นนะคะ ทำให้เราเจริญก้าวหน้ามีจิตใจที่ผ่องใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเจอคนที่แบบเป็น connection ที่ดีก็ได้นะคะ เจอกัลยาณมิตร เจอคนที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจเราดีมากๆ มันยิ่งทำให้ดวงของคุณยิ่งทะยานมากยิ่งขึ้น แล้วกองนี้มันจะเป็นกองที่ว่าบางท่านอาจจะเจอแหล่งทำเงินมากยิ่งขึ้น มันมีการพัฒนา มีการก้าวกระโดดออกจากสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ อาจจะมีการขยายกิจการหรือว่ามีโอกาสเริ่มกิจการใหม่ก็เป็นได้นะคะ คือมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี หรือว่ามีการทำสิ่งใหม่ๆที่มันเป็นการพัฒนาตนขึ้นไป บางท่านอาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะได้เงินมาจากความสามารถ หรือว่าเงินมาจากการที่คุณอดทนพยายามมาโดยตลอดค่ะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ กองที่1 กองที่2นะคะ เรียกว่าเตรียมรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถนะคะ อาจารย์บอกเสมอนะ มันมาจากความสามารถ มาจากการที่เราอดทนพยายามนะคะ โดยตลอดนะคะ เพราะพลังงานกองนี้มันจะเป็นกองที่ว่ามันมีการกอบโกยทรัพย์มากยิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะได้รับของขวัญชิ้นโบแดง มีคนมอบข่าวดีให้กับเราในเชิงที่แบบอาจจะแปลว่าบางคนอาจจะเตรียมไป โกอินเตอร์นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่า มีโอกาสสอบผ่านสอบได้นะคะ หรือว่าแข่งขันแล้วชนะก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยดวงของคุณมีความโดดเด่น มีคนคอยที่จะ support เรา มีคนให้ความสนใจเรา หรือเรียกว่ามีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ มันเหมือนกับว่าโชคมันเข้าข้างคุณและความโชคดีนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าสิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังหมุนออกไป สิ่งดีๆมันกำลังหมุนเข้ามาหาตัวคุณ ฉะนั้นหมั่นกระทำความดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณยิ่งกว่าเดิมค่ะกองสุดท้ายจะเป็นกองของความสดใสราบรื่น ช่วงนี้ก็คือมันอาจจะแปลว่าสมหวังในทั้งเรื่องงานเงินความรัก แล้วก็มีจิตใจที่ผ่องใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคุณ ก็คือความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรา รวมถึงตัวคุณนะคะ บางท่านอาจจะมีการที่ทำอะไรช่วงนี้ก็คือมันเหมือนมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคนคอยเข้าใจเราสนับสนุนเรา แล้วก็เป็นที่รักมากๆ ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง หรือช่วงนี้สมองคุณปลอดโปร่งคุณได้ทำอะไรที่คุณต้องการ คุณอาจจะมีความสุขในหลาย ๆ อย่างมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่มันไม่ดีออกไป คนดีๆเข้ามาค่ะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ